ที่ผมน้องตูนรถมือสองนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวตัว New Fortuner นะพี่ สองจุดสี่ นะครับเป็นตัวนี้เป็นตัวนี้จะเป็นตัวขับสองนะครับผมตูนบอกก่อนว่าตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับพี่อ่าราคาเนี่ยคันนี้ตูนจะขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพี่ตูนขอบอกพี่อย่างหนึ่งว่าคันนี้ลูกค้าใช้งานมาเนียนๆเลยนะพี่ภายในสวยมากนะครับนะครับ body ด้านนอกไม่มีถูกชนมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่ตูนเช็คข้อมูลแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งตูนอยากจะบอกเลยช่วงล่างคันนี้เจ้าของเก่าเซ็ตมาให้แล้วนะครับพี่ พี่เอาไปใช้งานยาวๆเลยน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะพี่ติดจอกลางมาให้อีกใช้ไปคุ้มๆเลยนะพี่คันนี้นะครับ เดี๋ยวตูนพาไปชมด้านในกันครับ New Fortuner สีน้ำตาลให้พี่ๆดูนะคันนี้ภายนอกเป็นสีน้ำตาลนะพี่แล้วก็ตัวหุ้มหนังเนี่ยหนังสีน้ำตาลนะพี่ไม่มีรอยขูดไม่มีรอยขาดของตัวแผงข้างนะพี่ตัวหนังไม่มีเลยนะครับแล้วก็ตัวอีกอย่างหนึ่งคือตัวสัญลักษณ์เนี่ยมีครบเลยนะ ใช้งานได้ปกตินะพี่เอ้ยตัวเปิดปิดตัวล็อกนะครับพี่ไม่มีหักงอนะครับเปิดปิดได้ปกตินะพี่มีลำโพงด้านข้างตัวเล็กให้หนึ่งตัวนะแล้วก็ด้านล่างให้พี่หนึ่งตัวเป็นตัวใหญ่นะพี่แล้วก็ตัวแผงข้างที่เป็นพลาสติกเนี่ย ไม่มีรอย เรียกว่าไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยลึกเข้าถึงด้านในนะพี่ ตูนอยากให้พี่เห็นถึงปัญหาเลยว่ามันยังไม่เจอนะตัวแผงข้างประตูอันนี้ ยังเนียนๆอยู่เลยนะพี่ อยากให้พี่ดูว่ามันยังเนียนๆอยู่ตะเข็บตะเข็บด้านข้างยังอยู่นะพี่ไม่มีชนหนักไม่มีชนข้างมาแน่นอนนะตัวตะเข็บด้านล่างนะพี่ ยังเนียนๆเรา confirm ว่ารถยังไม่ถูกชนมาแน่นอนนะรถยังใหม่มากนะคันนี้นะครับเดี๋ยวตูนพาไปดูด้านข้างนี่กันตัวนี้อยากจะบอกอีกนิดนึงพี่เป็นตัว cruise start นะพี่เป็นตัว cruise start แล้วก็อีกนี่ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดประตูท้ายด้านหลังเป็นประตูไฟฟ้านะพี่ นะครับแล้วก็ตัวยังใช้งานได้ปกติไม่มีหักงอนะพี่ นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบาะหนัง ตัวด้านข้างนี้จะเป็นตัวเบาะหนังนะพี่ ยังรอยใช้งานดูการใช้งาน ไม่ต้องตัวไม่ต้องเก็บงานเลยนะคันนี้ถ้าพี่ออกมาออกรถไปก็คือได้รถไปเลยรับรถได้เลยนะพี่ สัญญาไฟแนนซ์ผ่านพี่กดรับรถได้เลย นะครับโอ้โหแสงไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวผมเนียนๆเลยขอบยังเด้งอยู่เลยนะพี่ยังไม่มีรอยกดทับของตัวเบาะเลยนะครับแต่จะมีตัวเบาะไฟฟ้าปรับหน้าจัดหลังเป็นไฟฟ้านะพี่ นะครับมีแอร์แบ็กคู่อันนี้ก็คือคันนี้จะเป็นแอร์แบ็กรอบคันให้พี่เลยนะครับตัวอย่างที่ดูหนังก่อน ถ้าตูนเจอรอยเนี่ยตูนก็จะบอกพี่ๆนะว่ามันมีปัญหาของตัวเบาะรอยเบาะตรงไหนเพราะว่า เวลาพี่ๆอยู่ไกล จะได้ ไม่ต้องไม่สะดวกมาดูรถก็จะได้เห็นเลยว่าชัดๆว่าเบาะเนี่ย มันยังเนียนๆอยู่หรือว่ามีปัญหาตรงไหนตูนจะให้ ดูว่าเบาะมันมีปัญหาตรงไหนนะพี่ นี่นะครับแต่มีตรงนี้นี่จากสายตาของตูนเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นรอยกดทับเนี่ยแต่แต่มันไม่ใช่ปัญหาเพราะมันไม่มีรอยขีดข่วนนะพี่อันนี้ก็จะเป็นรอยเนี่ยตูนจะเคลียร์ให้อย่างเงี้ยนะตูนต้องเคลียร์ให้พี่นิดหน่อยนะ แค่นั้นเองจากตัวเบาะด้านหน้านะเขาถ้าด้านหน้าด้านหน้ามีปัญหาแค่นี้นะด้านอื่นไม่ต้องห่วงเลยไม่น่าจะมีปัญหานะพี่โอเคอีกนิดนึงครับตัว ตัวลูกค้าเนี่ยติดอันนี้มาให้พี่นะเขาเรียกว่าพรม นี่ครับ ลูกค้าคนเก่านี่ติดผมเข้ารูปมาให้พี่ๆนะครับ ติดผมเข้ารูปมาเป็นสีน้ำตาลนะเป็นหนังสีน้ำตาลนะรอบคันเลยนะพี่สวยๆเลย เข้ากับรถเลยนะแล้วตัวว่ามันเข้ากับรถนะมันดูตัดดีนะ นะครับโอเคแล้วก็จะมีตัว พรมมาให้พอไม่พอนะมีซื้อถาดมาให้อีกถาดรองเท้านะพี่ดูดิ แข็งๆอย่างเงี้ยสวยๆเลยหักแพงด้วยนะราคาหายากได้อย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวไปดูด้านพวงมาลัยกันครับพี่ตัวด้านพวงมาลัยของตัว Fortuner คันนี้นะพี่ ก็จะมีตัวกุญแจให้พี่สองดอกนะเป็นรีโมททั้งคู่นะเป็น Immobilizer นะพี่เป็นตัว รับสัญญาณนะไม่ต้องสตาร์ทนะอันนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทเป็น push start นะพี่ สตาร์ทยังนิ่มๆอยู่นะครับพี่รถคันนี้ ไม่มีปัญหากับตัวเครื่องยนต์แน่นอนนะครับรถไม่เคยมีชนมานะพี่ แต่มีก็จะมีตัวสัญลักษณ์บอกให้ว่าประตูฝั่งไหนเปิดบ้างนะครับพี่ ประตูท้ายไฟฟ้านะครับตัวนี้จะเป็นแอร์แบ็กรอบคันนะพี่ถ้าเป็น Fortuner ตัวนี้เลยนะสีน้ำตาลคันนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างตัวไมล์ตอนนี้จะอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรนะครับเรือนไมล์ยังสวยงามอยู่นะพี่ไม่มีรอยขีดข่วนนะ เจ้าของใช้งานดีนะพี่แต่ว่าฝารถนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับพี่ตรงนี้จะเป็นไม้นะเป็นเคลือบไม้นี้จะเป็นหุ้มหนังนะครับ เย็บด้ายขาวนะพี่เป็นพวงมาลัย multifunction อันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดของตัว Fortuner นะพี่ คันนี้น่าจะเป็นตัวท็อปสุดของตัว Fortuner นะครับ มีมี อันนี้น่าจะเป็นตัวท็อปสุดของตัว Fortuner นะครับพี่มี Paddle Shift ให้ทั้งสองฝั่งนะครับครับผม ต่อมา Airbag Airbag ให้รอบคันนะพี่มี Airbag ให้รอบคันนะด้านหลังก็มีให้อีกนะตอนหลังก็มีให้นะครับพี่หนึ่งเรียกว่า Airbag รอบคันนะครับ โอเคต่อมาตูนขออนุญาตดูแนะนำตัวคอนโซลแล้วกันนะครับตัวนี้คอนโซลโอ้โหถือว่าฟังก์ชันแน่นมากนะพี่หน้าจอสัมผัสนะพี่ฟังก์ชันแน่นมากนะฟังก์ชันแน่นมากๆนะพี่โอเคแอร์ออโต้มีให้นะพี่ระบบหมุนเวียนภายในรถใช้งานได้ปกตินะครับพี่มีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ให้พี่ๆนะครับมีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี มีให้นะครับพี่มี traction control นะครับพี่ อีกอย่างหนึ่งคันนี้เนี่ยลูกค้าติด จอหลังมาให้พี่ด้วยนะเป็นตัวท็อปอีกแต่แถมติดจอมาให้อีกนะพี่แล้วไมล์ประมาณนี้นะครับไมล์แท้แน่นอนนะพี่ตัวใส่แก้วเปิดปิดได้ปกตินะครับพี่เคลือบลายไม้สวยๆเลย นะครับเป็นลายไม้ทั้งหมดเลยนะตัวนี้ เป็นลายไม้ทั้งหมดเลยนะพี่ตัวแผงแผงคอนโซลนะครับแผงเท้าแขนนะพี่มีกล้องถอยหลังเซ็นเซอร์ให้นะครับ มีกล้องถอยหลังมีเซ็นเซอร์ให้ใช้งานปกติเลยนะพี่ไม่มีปัญหาอะไรเลยฟังก์ชันแน่นๆนะพี่ แผงตัวเท้าแขนนี่เป็นหุ้มหนังนิ่มมากนะ นิ่มมากนะพี่ โอเคช่องงานงานได้ปกติอันนี้ก็จะเป็นรีโมทของตัวจอตอนหลังที่ลูกค้าติดตั้งมาให้นะพี่ ครบถ้วนนะพี่อ่ะจออันนี้เป็นกล้องบันทึกด้านหน้านะพี่เป็นกระจกนะลูกค้าเปลี่ยนให้มันจะตัดแสงให้ออโต้นะเวลาที่แดดแดดจัดๆนะพี่โอเคครับ ประมาณนี้นะครับพี่กับตัวแผงด้านหน้านะครับสวยๆเลยนะ ตูนพาไปดูด้านฝั่งคนขับข้างฝั่งคนขับนะครับ แผงข้างนะครับของตัวประตู นะใช้งานได้ปกตินะพี่ไม่มีร่องรอยขีดข่วนเข้าลึก นะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนหรือเข้าลึกถึงเนื้อนะพี่จากสายตาตูนนะไม่มีอันนี้เป็นรอยเปิดปกตินะพี่เช็ดงานใช้ได้เช็ดได้นะครับตัวลำโพงด้านข้างมีให้นะครับตัวลำโพงด้านนี้มีให้ด้านบนมีให้นะพี่ตัวหนัง ใช้งานได้ปกตินี่เปิดปกตินะพี่เช็ดออกแล้วนะครับอันนี้เป็นหนังนะพี่ไม่ต้องหุ้มไหมตึงๆเลยนะครับสัญลักษณ์มีใช้งานให้ครบนะพี่ไม่มีสัญญาไม่มีหักงอนะครับเปิดปิดได้ปกตินะพี่ นี่นะครับตัวตะเข็บด้านข้างนะพี่ไม่มีรอยการทำสีมานะเนียนๆจากเจ้าของเดิมเลยนะจากโรงงานเลยนะพี่ ไม่มีตะเข็บการใช้งานแน่นอนนะการชนหนักแน่นอนนะพี่ ต่อมา ฝั่งข้างคนขับนะพี่ ดูจากด้านข้างนะที่ตัวให้ดูคือด้านปกตินะถ้ารถที่ใช้งานหนักๆเนี่ยมันจะมีรอยกดทับนะพี่แต่อันนี้คือยังตึงอยู่นะนะครับมีสัญลักษณ์แอร์แบ็กให้นะพี่ที่ตูนบอกว่าแอร์แบ็กรอบคันให้นะครับตัวพรมเดินมาให้นะครับเข้ารูปรอบคันให้พี่นะ นะครับนี่นะครับพี่ดู ตัวหนังตูนยังไม่เจอปัญหานะพี่ คือถ้าพี่ออกรถก็คือออกรถได้เลย ตูนเก็บปัญหาพี่แค่นิดเดียวเองขัดเคลือบสีขัดเบาะให้ฝั่งนั้นก็น่าจะมันเงาแล้วนะพี่ นี่นะครับตูนยังไม่เจอปัญหาของตัวเบาะนะ ถ้าเบาะก็คือเนียนๆเลย นะครับ โอเคเย็บด้ายสีขาวมาให้มีแอร์มีสัญลักษณ์แอร์แบ็กมาให้นะครับ ตัวด้านข้าง ตัวคอนโซลด้านข้างอันนี้ก็จะเป็นตัว เปิดให้ใช้งานได้ปกตินะพี่เปิดล็อกใช้งานได้ปกติ จิ้มเป็นหนึ่งทีออกมาครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งานรถให้นะพี่ นะครับตัวด้านข้างก็จะเป็นหนังเลยนะครับเป็นคอนโซลข้างๆเป็นหนังให้พี่นะตัดกับเขาเรียกว่า สีเงาเงาเงินเงินนะพี่สวยๆเลยนะครับคอนโซลฟังก์ชันแน่นมากนะคันนี้แน่นจริงๆนะพี่ โอเคนะครับสำหรับด้านหน้าตอนนี้นะเดี๋ยวตูนพาไปชม ด้านหลังกันนะครับพี่ ตัวประตูด้านหลังนะครับพี่ หุ้มหนังสีน้ำตาลเหมือนเดิมเนียนๆเหมือนเดิมนะพี่ไม่มีปัญหาถ้ามีปัญหาตูนอยากจะแจ้งให้พี่ๆทราบนะแต่ยังไม่มียังไม่เจอปัญหานะพี่ รอยการชนรอยน็อตแขะแงะออกจากประตูไม่มีนะพี่ยังล็อกยังล็อกเดิมยังข้อมูลเดิมอยู่นะพี่ไม่มีประวัติการไขประตูอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับพี่อาบลำโพงมีให้ตัวแผงข้างอ่ะมีรอยเนี่ยมีรอยขูดนิดหน่อยนะพี่นี่เขาเรียกว่ารอยขูดนะครับยังไม่เข้าถึงเนื้อนะพี่อันนี้ตูนเคลียร์ได้แค่ขัดเนี่ยก็หายแล้วพี่ก็จะเงาเงาเนียนเนียนดำๆเลยนะพี่นะครับแผงข้างอยู่ประมาณนี้นะครับมีสัญลักษณ์ Fortuner มาให้ด้วยนะพี่ ตัวเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ตะเข็บนะพี่ไม่มีรอยชนข้างมาแน่นอนนะไม่มีรอยการทำสีเลยนะสีสีเดิมจากโรงงานนะพี่นะครับมีสครับเพจให้จาก Fortuner มาให้เลยนะแล้วก็บันไดข้างนะพี่ มีมาให้นะครับตัวบันไดข้างดำๆเนียนๆดุๆเลยนะครับ โอเค ตัวเบาะด้านหลังนะพี่ที่ตูนเห็นเนี่ย มันไม่มีปัญหาตูนยังไม่เจอปัญหาแบบว่ารอยกดทับ รอยฉีกรอยขาดของตัวเบาะนะพี่เป็นนี่คือเบาะหนังแท้จากโรงงานนะคือหนังแท้จริงๆนะพี่ ที่ไม่ใช่เป็นหนังว่าหุ้มหนังมานี่ก็จะเป็นหนังพวกหนังเทียมหนัง พี พี ซี อะไรอย่างเงี้ยนะพี่มันจะไม่ทนเท่าเบาะหนังแท้นะ นี่นะครับ สีเบาะภายในเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ ด้านนอกรถเป็นสีน้ำตาลนะครับพี่ น้ำตาลเงาเงาเลย นี่ก็อยู่ประมาณนี้ครับว่าตัวเบาะที่ตูนยังไม่เจอปัญหานะ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะเพราะว่าไม่เจอปัญหานะฮะ <laughs> โอเคตัวด้านหลังนะพี่ ยังเนียนอยู่เลยนะครับตัวหนังสีน้ำตาลนะมีตัวห้อยมาให้นะพี่มีช่องเสียบไฟสิบสองโวลต์มาให้ด้านนี้นะอันนี้น่าจะเป็น fast charge ไหมอันนี้ไงเป็นตัวปลั๊กเลยนะพี่เสียบเข้าได้เลยปลั๊กสามตรงสามตาแล้วแต่พี่สะดวกเลยนะครับผมโอเคต่อมาด้านบนนะพี่ตูนอยากให้พี่ดูก่อน นิดนึงนะครับ จะมีลูกค้าท่านเก่าจะติดตั้งจอมาให้นะพี่ นี่นะครับ จะติดตั้งจอมาให้นะพี่ส่วนด้านหลังเนี่ยตูนรับตูนให้เป็นจอแบบนี้ระบบพวกนี้น่าจะเชื่อมต่อบลูทูธได้ทั้งหมดนะพี่หรือว่าดู YouTube ได้ทั้งหมดนะครับมีแอร์ตอนหลังให้นะพี่ปรับระบบลมได้หมดเลยนะพี่มีแอร์หนึ่งตอนตอนด้านหลังคันนี้แล้วก็ ด้านหลังด้านหลังอยู่อยู่อยู่ใต้นี่อีกตัวหนึ่งนะพี่ นะครับเดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปพาไปดูด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะพี่กับตัว ด้านเบาะหลังนะครับเพิ่มฟังก์ชันมาให้ก็คือจอนะพี่แล้วก็ตัว เขาเรียกว่าผนังศีรษะนะพี่ยังขาวอยู่นะตูนยังไม่เจอร่องรอยตูนยังไม่เจอร่องรอยของคำว่าดำเลยนะ ยังอยู่ครบนะพี่ยังไม่ต้องขัดอะไรเลยก็คือถ้าพี่มานี่ก็คือรับรถได้เลยนะสัญลักษณ์แอร์แบ็กนะพี่ที่ตูนบอกว่าแอร์แบ็กรอบคันนะครับก็จะมีตรงด้านนี้เลยนะพี่ด้านนี้แอร์แบ็กอีกหนึ่งนะครับด้านนู้นแอร์แบ็กอีกหนึ่งก็คือแอร์แบ็กรอบคันมีแอร์แบ็กคู่หน้าแอร์แบ็กด้านข้างแอร์แบ็กจุดบนนะพี่จะเป็นม่านให้เลยนะคือคันนี้คือตัวท็อปสุดนะในราคาเท่านี้เองนะพี่ ราคา แปดเก้าเก้านะพี่ราคาตัวท็อปนะถือว่าคุ้มเลยนะพี่กับตัวนี้โอเคเดี๋ยวตูนพาไปดูด้านหลังกันครับ อ่ะอย่างที่ตูนบอกว่าทำไมมันมีด้านหลังประตูไฟฟ้านี่นะพี่ประตูไฟฟ้าเป็นโช้คไฟฟ้าติดตั้งมาให้จากโรงงานนะเพราะเป็นตัวท็อปนะพี่มีกล้องถอยหลังให้มีเซ็นเซอร์มาให้นะพี่ นะครับ อ่ะ เป็นตัวขออนุญาตทีว่าตัวนี้จะเป็นตัวขับสองนะครับพี่อันนี้จะเป็นตัวขับสอง อันนี้จะเป็นตัวขับสองนะพี่อ่าอันนี้เขาจะเขาบอกเขียนว่าเป็น สองจุดแปด นะครับ ขับสองประตูไฟฟ้าแค่จิ้มใต้นี้ทีเดียวติดสัญลักษณ์โลโก้ Fortuner มาให้นะพี่สปอยเลอร์หลังติดมาให้นะครับ โอเค เท่ๆสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่ ด้านหลังก็มีมา ด้านหลังก็จะติดพรมมาให้นะครับ อ่าสองชั้นเลย นะครับมีถาดท้ายให้มีพรมมาให้นะพี่ สวยๆเลยครบครบเลยนะต่อเบาะตอนหลังเนี่ย คือมันเนียนอยู่แล้ว <laughs> มันรู้จะเข้าไปพูดได้แล้วพี่เบาะมันเนียนถ้าถ้าเบาะฝั่งเนี้ยไม่ได้ใช้งานนะแทบจะไม่ค่อยมีรอยเลยด้านหลังไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับพี่เบาะตัวนี้ดึงสัญลักษณ์ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยดึงตรงนี้ปุ๊บ พับลงก็จะเด้งขึ้นแต่ตัวเอาขึ้นสักข้างหนึ่งแล้วกันนะครับพี่ อ่ะตัวเอาขึ้นไปข้างหนึ่งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะพี่ถ้าเราไม่ได้ใช้มีเขาเรียกว่าตัว ถาดท้ายเนี่ยลากยาวให้พี่ถึงนี่เลยนะโอ้สวยแท้นะมาจากโรงงานแน่ๆนะอันนี้มาจากโชว์รูมนะ ตัวเบาะหลังนะพี่ตัวเบาะตอนหลังนะ เนียนๆนะพี่ตัวยังไม่เจอปัญหาของตัวเบาะนะ เบาะหลังใช้งานได้ปกติพี่พี่ถ้าพี่ซื้อไปเข้าไม่มาออกรถก็คือรับรถได้เลยนะคันนี้ จะให้เช็คก่อน ไม่มีประวัติชนหรือเคลมมาแน่นอนนะพี่น็อตยังอยู่สียังเดิมอยู่เลยนะครับผมยังไม่มีการไขนะไม่มีเคาะไม่ยังดูเลยสัญลักษณ์ยังครบอยู่นะ น็อตยังเดิมอยู่ครับไม่ไม่มีรอยไขเลยนะครับผม นะครับตัวโช้คครับติดตั้งมาให้นะ ประมาณนี้นะครับพี่กับตัวด้านท้ายนะตัวปิดตัวก็ปิดเลยเปิดก็จะลงให้นะครับ ประมาณนี้กับตัวรถ Fortuner นะครับพี่เดี๋ยวตูนพาไปดูเบาะหลังกัน นะครับ อ่ะตัวเบาะด้านหลังนะครับพี่ยังไม่เจอปัญหานะเนี่ยขัดขัดนิดนึงก็หลุดแล้วนะมันเป็นแค่รอยเปื้อนเปื้อนนะพี่เห็นไหมครับ เนี่ยนี่ถือว่ามันมันก็เป็นร่องรอยของตัวหนังนะพี่ยังไม่ใช้ถือว่ามันแบบ มันยังไม่ขาดยังไม่ยุ่ยยังไม่อะไรนะอันนี้แค่ขัดน่าจะใช้งานได้ปกติแล้วนะพี่ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ครับตัวเบาะถ้าตัวเบาะที่มีรอยขาดหรือเราปัญหาจากตัวเบาะเนี่ยตูนจะแจ้งให้พี่ๆทราบก่อนนะเพราะว่าพี่ๆพี่ๆที่ออกรถจากต่างจังหวัดเนี่ยออกรถจากต่างจังหวัด แล้วมารับรถเนี่ยก็จะได้เห็นรถได้ชัดเลยตูนจะได้เคลียร์งานให้พี่ๆทั้งหมดเลยนะครับจะได้รับรถอย่างสบายใจนะครับ โอเคต่อมาตัวเท้าแขนไม่มีที่วางแก้วนะอ๋อมีนี่ นี่ครับพี่ตัวที่วางแก้วมีให้นะ อยู่ด้านในแหมซ่อนกันจะว่าเลยนะฮะ เอ๊บเอ๊บอ่าโอเคดันเข้าไปใช้งานได้ปกตินะครับพี่ ตัววางแก้วของพี่นะครับ โอเคตัวแผงข้าง ตัวแผงข้างเป็นหนังทั้งหมดอยู่แล้วนะพี่แล้วก็แผงข้างนี่เป็นพลาสติกไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะครับมีสัญลักษณ์ Fortuner อยู่นะ นะครับพี่ ประมาณนี้โอ้โจนเจอรอยแล้วนะใช่ไหมเนี่ย อ๋อเป็นร่องรอยนะพี่ขีดข่วนนะ อันนี้ขัดน่าจะออกนะพี่เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เคลียร์ให้นะครับสัญลักษณ์ยังอยู่ครบนะพี่สารลำตัวลำโพงยังมีให้นะครับ พรมรอบคัน นะครับ พรมเข้ารูปรอบคันนะพี่ มีให้ครบนะครับผม เดี๋ยวตูนให้ดูวิดีโอรอบคันแล้วกันนะครับ ไฟนะครับยังไม่มีกำหนดการเปลี่ยนนะพี่ยังไฟเดิมๆอยู่นะเป็นโปรเจคเตอร์นะพี่ ปรับสูงต่ำได้ปกตินะครับปรับสูงต่ำออโต้อยู่แล้วนะถ้าเป็นตัว ตัวท็อปนะพี่ตัวนี้จะเป็นปรับสูงต่ำออโต้ให้อยู่แล้วนะครับตัวไฟตัดหมอกมีให้นะพี่ไม่มีรอย ฉุกเฉี่ยวชนหรือขูดใดๆทั้งสิ้นนะพี่ยังไม่เคยเคลมนะรถคันนี้ แหมเห็นหน้าผมด้วยนะเห็นหน้าผมด้วย <laughs> โอเคไปดูสีรอบคันกันครับ นะบ่อยนิดนึงตัวนี้เนี่ยมันจะติดฟิล์มมาให้นะพี่จะเป็นรอยนะพี่แต่รอบคันเนี่ยถ้าพี่แกะออกก็คือไม่มีรอยเลยนะเนียนๆเลยนะ นะครับโอเคไปดูรอยรอยรอยไปดูรอบรถรอบคันครับ พี่ รถเช็คประวัติได้เลยนะพี่ว่าไม่มีรอยการเฉี่ยวชนหรือว่าการเคลมหนักมาแน่นอนนะตูน confirm เลยมียางอะไหล่ด้านล่างมาให้นะพี่เดิมๆเลยนะครับโอเคไปกันต่อ ร่องรอยของตัวรถพี่ถ้าตูนซื้อกับตูนนะพี่ confirm ได้เลยว่าตูนพี่ไม่ได้รถที่มันเป็นประวัติเฉี่ยวชนมาแน่นอนนะครับรถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่ นะครับตัวโครเมียมหุ้มมาให้นะพี่หุ้มโครเมียมมาให้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับกับตัวรถนะพี่ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้นะครับผม เดี๋ยวตูนพาไปดูยางก่อนแล้วกันนะพี่ ตัวยางเนี่ยนะครับ นี้นะพี่ตัวอย่างพี่ดูก่อนนะว่าตัวยางของรถคันนี้เนี่ย สองร้อยหกสิบห้านะครับพี่ ทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะพี่ อาร์ สิบแปด นะครับตัวปีของตัวยางพี่ได้ปีใหม่เลยนะ ยางเนี่ย ศูนย์หกนะพี่ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผม ยางที่ได้ยางใหม่ๆเลยนะลูกค้าหูยลืมมองหูผมเพิ่งมองนะพี่ลูกค้าคันนี้นะพี่เปลี่ยนโช้คมาให้นะ เปลี่ยนโช้คมาให้นะแหมต้องใส่นิ่มไม่พอนะกระด้างไปอันนี้เปลี่ยนโช้คมาให้นะตัวอย่างที่เห็นนะ นะครับ ลูกค้าเปลี่ยนโช้คมาให้นะพี่ แกนโช้คมาให้อีกนะครับโอ้โหน่าจะนิ่มน่าดูนะพี่คันนี้พี่รับ เหมือนใครออกไปรถใหม่รับซับโช้คเปลี่ยนช่วงล่างให้นะพี่เดิมๆสวยๆเลยนะครับโอเคมาดูตัวสีครับ ทะเบียนเนี่ยตูนจะเปลี่ยนให้นะครับพี่เป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับผม เนี่ยตูนให้ดูห้องเครื่องนะครับพี่ห้องเครื่องก็จะแน่นๆประมาณนี้นะครับผมตูนตูตูนดูจากลายน็อตเนี่ยยังไม่มีการถูกชนมานะพี่แน่นอนนะ ตัวสัญลักษณ์ยังอยู่ครบนะพี่ตัวหม้อน้ำยังสัญลักษณ์ยังอยู่ครบนะ อ่ะน็อตยังเป็นสัญลักษณ์ของตัวเดิมอยู่เลยไม่มีรอยไขเลยนะพี่จากตัวห้องเครื่องนะยืนยันได้ว่ารถเนี่ยไม่ถูกชนมาแน่นอนนะพี่ตัวตะเข็บนะครับพี่ยังอยู่ครบเลย นะครับ พี่ก็จะได้เครื่องแน่นๆอย่างนี้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพี่รถคันนี้เหมือนจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาใหม่เลยนะก่อนมาขายเรานะพี่ดูดิ น้ำมันเครื่องเนี่ย ยังใสอยู่เลยนะพี่ ก็คือพี่ออกไปเนี่ยพร้อมใช้งานเครื่องแน่นๆแล้วก็น้ำมันเครื่องใหม่เลยนะครับ ถ้าเปลี่ยนอย่างนี้น่าจะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกียร์น่าจะมาหมดนะพี่ ประมาณนี้นะพี่กับรถคันนี้นะ โอเคกับคันนี้ประมาณนี้ body แน่นๆนะพี่รถไม่เคยถูกเฉี่ยวชนมานะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนมาใหม่นะพี่โอเค
นี่ก็เป็นรีวิวของตูนนะจากตัว Fortuner คันนี้นะพี่ ถ้าพี่ซื้อไปหรือพี่ได้ไปเนี่ยตูนยืนยันเลยว่ารถคันของตูนเนี่ยเป็นรถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่ไม่มีประวัติเฉี่ยวชนมาแน่นอนนะไม่ใช่รถที่ปล่อยเช่าแล้วเอามาขายพี่หรือรถประมูลแน่นอนนะครับผมพี่ซื้อกับตูนพี่ยืนยันได้เลยว่าพี่ได้รถใหม่รถบ้านรถแท้แน่นอนนะครับและอีกอย่างที่ตูนบอกว่าคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นตัว New Fortuner นะพี่นะครับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะพี่พี่ได้รถ body นี้ไปเลยใหม่ๆเลยนะพี่อีกอย่างหนึ่งลืมบอกไปพี่ได้ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับช่วงล่างเซ็ตมาให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะ พี่ซื้อไปพี่ใช้งานยาวๆนะครับโอเครีวิวของตูนก็จบประมาณนี้นะพี่ใครที่สนใจก็ติดต่อเบอร์น้องตูนได้เลยนะครับน้องตูนรถมือสองฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ